นะครับนี่ครับโอ้ยน้ำยาเช็ดยางดำปิ๊กออโต้นะครับผมนี่เลยเงาๆในยามค่ำคืนนะครับ นะครับ หลังจาก ทำงานกันเรียบร้อยแล้วก็จะเช็ดยางครับรับ หน้าฝน <laughs> กันฝนไปด้วยครับกันน้ำด้วยนะครับ
โน่ไปดูรถผมหน่อยลุยฝนมาสามฝนแล้วนั่นน่ะ
นี่ อืม ของดีครับ
แปดสิบแปด
ใช้ดีบอกต่อครับผมนี่ นี่เลย
เอาไม่ใช่
นี่ครับ สนใจติดตั้งติดต่อเอ้ยไม่เกี่ยวนะ <laughs> โอ้จะติดตั้งติดต่ออย่างเดียวเลยน้ำยาเช็ดยางดำยังติดตั้งอีกเหรอเนี่ยอืม นี่ครับดูครับเช็ดได้หมดเลยนะครับตัวพลาสติกหมดเลยนะครับเนี่ย รถคันนี้ไม่ค่อยได้ล้างครับผมรถเป็นอะไรนะ
เป็นแชมป์ครับ
โอ้โหรถเป็นแชมป์ครับเย็ดเค คนขิง
หายเลย
อืมของแท้ด้วยได้ที่หนึ่งนะครับ นี่ทำเป็นเล่น
แบ็กเก็ตนะ
อืมแจ็คเก็ตนะครับผม นี่ นี่ครับสภาพก่อนทานะครับ
ยี่ห้า
โอ้โห อย่างนี้เลยครับ ขอยางแห้งอย่างเดียวนะครับ จัดไปเลยนะครับ นี่เลยดูครับ
ใช้ซ้ำ
อืม ใช้ดีบอกต่อนะครับ โอเค ดูครับสภาพ แจ่มจริงๆฮะ น้ำยาเช็ดยางดำปิ๊กออโต้ ปิ๊กออโต้ นะครับ อืม ผมครับ